สวัสดีครับผม จากบ้านเขา เรียบร้อยแล้วครับ บ้านเขาแล้วก็ พอดี ไอ้เฮาเป่งน้ำบ่ออกครับเป่งน้ำบ่อก็เลยเอาเครื่องมาสูบครับ เอ่อเป่งออกไปทางท่อ ครับ น้ำบ่ไหลโน่นทางนั้นนะครับ ก็เลย หาเครื่องมาสูบครับ เลยได้สายมา ตัดสองท่อนครับ ตัดสองท่อน ท่อนสั้นกับท่อนยาวครับ สายก็ราคาบ่แพงนะครับ ร้อยร้อยเมตรมันก็ ตกไป สองพันกว่าบาทนะครับสองพันสามสองพันสี่ สายสี่นิ้วครับ ดูดไปไกลอยู่ครับ ดูดไปก็ ประมาณห้าสิบเมตรได้ครับ ครับ เครื่อง หอยโข่งครับหอยโข่งหาง ครับ ปั่นบ่ค่อยดีปานใดครับ งานเป็นนาตมครับ ซึ่งบ่ได้ เอ่อเอาโรตารี่ลงครับ ก็เลยเป็นคู่ครับ นี่ก็ปั่นสามสี่รอบครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยดีปานใดครับ เราก็ ล้ำเขาเอาครับเอาเขามา หว่านเพิ่มนะครับ หว่านเพิ่ม หาเขามามาแล้วก็มาหว่านเพิ่มนะครับ ครับ น้ำขึ้นดีคือกันครับเครื่องน้อยเครื่องไอ้ หกแรงเครื่องครับ ใช้ได้คือกันครับ นี่ครับซื้อมาเป็นม้วนเลยครับ ตัดเราก็ตัดต่อใส่ไอ้ปอกสามนิ้วครับ ปอกไอ้ ท่อ พี วี ซี สามนิ้ว ก็ตัวนี้ก็ เหลืออีกครับห้าสิบเมตรครับ ห้าสิบหกสิบเมตร เบิ่งน้ำออกกันครับ น้ำออก แรงดันดีครับปั๊มหาง น้ำก็ นะครับถอดน้ำน้ำก็ค่อยไหลไหลเนี่ยค่อยไหล น้ำมันขวาดอยู่นะครับ บรรยากาศก็ดีประมาณนี้นะครับ เริ่มเฮ็ดแล้วนะครับ เริ่มเฮ็ดมื้อนี้นะครับเริ่ม เริ่มไปขวดน้ำมื้อนี้ครับ ครับ บ้านพี่น้องเป็นไดครับเฮ็ดเฮ็ดนาปังแล้วไปครับ คอมเมนต์มาบอกนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ